สาวขาวสวยมวยอึมเสียมเกยบ้านเฮ้ยบจะมาผิวพม่าในไตเดียนอกมาเลเซียบ้านท้ายสวีเดน สัดส่วน34 24 35ไอ้นั่น8 โลกว่าเราชั่งมาเมื่อเช้านี้นะฮะ อย่าคิดลึกครับขาขวาของเธอหนึ่งข้างนะฮะ อีหนูที่อยู่ข้างล่างอ่ะอย่าหันพัดลมมาทางนี้นะเดี๋ยวพี่เป็นลม สวยแบบไม่มีที่ติ สวยจนหาจุดติไม่ได้ สวยจนไม่มีที่ติ สวยจนไม่น่าลงมาจุติเกิดเป็นคนเลยให้ตายสิ คือสวยหาที่ติไม่ได้ครับกับความน่ารักเซ็กซี่ของโคโยตี้เลดี้10 ล้อเสียหลักยังหักหลบ สวยจนหน้าทำปืนลั่นใส่ คนอะไรไม่รู้สวยไม่เว้นวันหยุดวันพระวันโกน สาวสวยที่เซ็กซี่ที่สุดในโลกครับ จะมายืนโยกย้ายตามจังหวะของเสียงเพลงเครื่องเสียงรถยนต์ตรงนี้ครับ ฝากกันไว้ด้วยนะครับแต่งเครื่องมีแต่เปลืองน้ำมันนะฮะ แต่งเครื่องเสียงมีแต่ความมันกับความมันนะฮะ เยอะ ไม่มีสุภาพสตรีคนไหนนะครับที่ชอบผู้ชายขับรถเร็วนะครับมีแต่พากันไปตายไปตาย ถามว่าท่านวางเครื่องมาประมาณแสนกว่าบาท 2J VVTi Turbo OH Camshaft 375 แรงม้า 25 แรงเมียเข็น